สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มานำเสนอเรื่องราวของบอนสีกันอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ นี่ก็เขาเรียกว่าเป็นบอนสีสตอเบอรี่นี่ชื่อเหมือนผลไม้นะฮะน่าอร่อยสตรอเบอรี่นะครับแต่ว่านี่เป็นสายพันธุ์ของบอนนะครับชื่อสตรอเบอรี่นะฮะ ความงามของน้องนี่ก็จะเป็นแบบขาวนวลมีชมพูด่างๆนิดๆนะครับนี่ความสวยงามความลงตัวและก็ความ นุ่มละมุนอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของสายพันธุ์ตระกูลบอนสีนะฮะใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะครับเรามีสายพันธุ์เราเพาะพันธุ์จำหน่ายจัดส่งให้ทั่วประเทศ